สวัสดีกลุ่มอัศวินทุกท่าน พบกับผม แอดมิน Poon Siemen กันในเกม IDOLA Phantasy Star Saga นะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงรีวิวตัวละครล่วงหน้า อี พี ที่สองนะ ตัวละครที่ผมจะมารีวิวในครั้งเนี้ย เธอก็คือนักมายากลมือโปร โคลเอนั่นเองนะครับ โคลเอเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่โผล่มาแรกๆของเรื่องเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นตัวละครที่โผล่มาช่วงอีเวนต์การขึ้นครองราชย์ของโรซาลินนะครับ เรามาดูประวัติส่วนตัวของคุณเธอกัน เธอเป็นนักมายากลที่ล่อนเล่แสดงไปทั่ว ซึ่งมีลักษณะภายนอกเป็นผู้ชายนะครับ ก็ผมขอพูดเลยแล้วกันว่าโคเอเนี่ยเป็นตัวละครหญิงนะครับ ในตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่ามันเป็นผู้ชายนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเธอเป็นผู้หญิงนะครับ หลังจากที่เธอลงตู้แล้วเนี่ยทุกคนก็เลยถึงบางอ้อนะฮะ แต่เอาจริงๆบางคนที่อ่านชื่อโคเอก็จะรู้แล้วรู้อยู่แล้วว่าเออคนเนี้ยเป็นผู้หญิงนะ เพราะว่าปกติผมจะอ่านชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่นไง ก็จะเป็นคุโรเอะแทน พอเป็นคุโรเอะเนี่ยมันก็เลยเป็นเชิงว่าอ้าวชื่อผู้ชายนี่หว่า ก็นั่นแหละ เอาเป็นว่าผมเข้าใจผิดเองละกันนะครับ โดยปกติเธอจะแสดงมายากลตามที่ต่างๆนะครับ โดยพื้นที่ล่าสุดเนี่ยเธอได้ไปแสดงมายากลที่เมืองหลวงเลกูลุส ตอนที่เอ่อพิธีการขึ้นของราชย์ของโรซาลิน ก็คือพิธีที่โรซาลินได้เป็นจักรพรรดินีนั่นเองนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยการแสดงมายากลน่ะมันเป็นแค่ฉากหน้าของคุณเธอครับ เพราะว่าตัวจริงของคุณเธอเนี่ย เธอเป็นสายลับมือฉมังของล็อกกินแฮมนั่นเอง เธอเป็นพวกเดียวกับจักรวรรดิแคนซีดครับ อ่า พูดง่ายๆคือโคเอเนี่ยได้รับภารกิจจากล็อกกินแฮมมาว่าให้มาสืบแผงผังของเมืองหลวงเลกูลุสนะครับ แล้วก็แผงผังของอ่าราชวังที่โรซาลินอาศัยอยู่นะครับ รวมถึงการหาพิกัดในแต่ละจุดของเมืองนะครับ ถามว่าหาพิกัดไปเพื่ออะไรเนี่ย คงต้องไปดูในเนื้อเรื่องใน อี พี ที่สองเอาแล้วกันนะ แต่ผมบอกได้อย่างเดียวว่าตัวเธอนี่แหละเป็นตัวนำความชิบหายมาใน อี พี ที่สองนั่นเองนะ ก็เอาเป็นว่าคอยชมใน อี พี ที่สองแล้วกัน แต่จริงๆทาง global ก็น่าจะรู้กันหมดแล้วนะ น่าจะรู้กันหมดแล้วนะครับ มา เรามาดูอีโดล่ากัน อีโดล่าของคุณเธอเนี่ยเป็นไฮดรานะครับ มาถึงจุดนี้เนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่า ถ้าเป็นคนของจักรวรรดิแคนซีเนี่ยทำไมไม่เป็นทหารจักรกลอันโดเมดาล่ะครับ อ่า อันนี้ทางเกมมันยังไม่ได้บอกอะไรนะ แต่ว่าอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ ผมจะขอพูดตามที่ผมเข้าใจแล้วกัน ปกติแล้วคนที่ใช้อันโดเมดาทหารจักรกลเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นพวกที่อยู่เบื้องหน้านึกออกไหมก็คือ คอยอารักขาล็อกกินแฮมคอยช่วยสู้ล็อกกินแฮมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเป็นกรณีของโคเอเนี่ยจะเป็นตรงกันข้าม โคเอเนี่ยคือทำงานเบื้องหลังให้ล็อกกินแฮมนะครับ หน้าที่หลักๆของคุณเธอคือการหาข้อมูล การสืบข้อมูลแล้วก็แทรกซึมเข้าไปในเมืองต่างๆ เพื่อส่งข้อมูลให้ล็อกกินแฮมนะครับ ก็เลยคิดว่า อืม ไม่จำเป็นต้องมีอีโดล่า จักรกลก็ได้ และอีกอย่างหนึ่งการที่คุณเธอสมมุติว่าเผลอแปลงร่างอีโดล่าจริงๆเนี่ย ถ้า ถ้าโคเอเนี่ยแปลงร่างเป็นอะไรนะ ทหารจักรกลอันโดเมดาขึ้นมา มันก็เป็นการประกาศว่าตัวเองเป็นคนของแคนซีด ประมาณนั้นนะ อันนี้คือความเข้าใจของผมล้วนๆนะ ก็รอทางเกมเขาเฉลยมาอีกทีแล้วกัน แต่ผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้ อ่า ต่อมาเนี่ยเรามาดูร่างต้นของโคเอนะครับ โคเอเนี่ยเป็นตัวละคร ห้า ดาวธาตุน้ำฝ่ายรอง นะครับ ที่จะมาในรูปแบบตู้ สามพัน เพชร only นะครับ ก็คือเอาง่ายๆเป็นตู้สุ่ม สามพัน เพชรธรรมดา โอกาสได้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าใน patch ช่วง อี พี ที่สองเนี่ย คือตั๋วทองเนี่ยจะเป็นหมันทุกตู้เลยก็ว่าได้นะครับ ไม่ค่อยมีการใช้ตั๋วทองแล้วในช่วง อี พี ที่สอง เพิ่งจะมีช่วงหลังๆนี่เองนะครับ อ่ะ เรามาดูการเติบโตของตัวละครกัน การเติบโตของสเต status เนี่ยจะเป็นเพิ่มโอกาสติด critical อย่างที่เห็นนะ การเติบ การเพิ่มโอกาสติด critical มีเริ่มต้น สี่สิบ ถ้าเราอัพเต็มเนี่ย ถ้าเราอัพเต็มมันจะได้ประมาณ สี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ได้พลังโจมตีเพิ่มมานิดหนึ่ง ก็จะประมาณนี้นะ ไปดูคลิป การอัพสายคีก็ได้ผมทำไว้แล้วนะครับ ส่วนอาชีพเนี่ยเป็น Elementer นะฮะ Elementer เนี่ยเป็นอาชีพที่หน้าที่หลักๆของอาชีพนี้คือแต้มธาตุครับ แต้มธาตุเนี่ยจะเป็นปัจจัยหลักของเกม Idora ก็ว่าได้นะครับ ปัจจัยหลักยังไงเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนิดหนึ่งแล้วกัน คือการมีแต้มธาตุเยอะๆเนี่ยจะทำให้คุณใช้ skill หรือท่าไม้ตายได้เร็วขึ้นนะครับ สมมุติว่า skill ต้องการห้า ขอแค่เรามีแต้มธาตุใดธาตุหนึ่งถึงห้าสมมุตินะ อย่างเช่นเราต้องการธาตุดินเราก็ต้องมีแต้มธาตุดินถึงห้าถึงจะใช้ skill ได้โดยแต้มที่ไม่ลดนะครับ แต่ถ้าเป็นท่าไม้ตายเนี่ย สมมุติว่าท่าไม้ตายต้องการธาตุดินหกแต้ม ถ้าเรามีธาตุดินหกแต้ม พอเราใช้ท่าไม้ตายไปปุ๊บเนี่ย ไอ้แต้มธาตุดินจะหายไปนะครับ นั่นคือกรณีที่เป็นการใช้แต้มธาตุเป็นหลักนะ อ่า ใช้ skill ถ้าเป็น skill แต้มธาตุไม่ลด แต่ถ้าเป็นท่าไม้ตายลด อ่า นี่คือ อ่า ข้อมูลพื้นฐานเกมของเกมทั่วไปนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่า Elementer ส่วนใหญ่เนี่ยหน้าที่หลักๆของอาชีพนี้คืออะไร หน้าที่หลักๆของอาชีพนี้จะเป็นการเพิ่มแต้มธาตุแล้วก็การไปลดแต้มธาตุอีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งโคเอเนี่ยหน้าที่หลักๆคือจะเป็นอย่างหลังมากกว่านะครับ ก็คือการไปลดแต้มธาตุอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็การป่วนศัตรูด้วยแต้มธาตุนั่นเอง ส่วนวิธีการเล่นเป็นยังไงเดี๋ยว ก่อนจะไปเล่นเนี่ยผมขอแนะนำอาวุธประจำตัวของโคเอสักนิดหนึ่งแล้วกัน นี่คืออาวุธประจำตัวของโคเอนะ จะมีชื่อว่าไม้กายสิทธิ์ซินฮาร์ดนะครับ ก็คือไม้ของนักมายากลนั่นเอง โดยที่ตัวไม้เนี่ยจะมีสัญลักษณ์ของไพ่นะครับ ก็คือ โพแดงโพดำจิตแดงจิตดำนะครับ ก็คือเป็นเป็นสัญลักษณ์ของไพ่นักมายากลนั่นแหละ โดยอาวุธชิ้นนี้เนี่ยวิธีการได้มาก็คือคุณต้องบวกโคเอเต็มสี่ช่องถึงจะได้มานะครับ อาวุธชิ้นนี้เนี่ยจำกัดอาชีพในการใช้งานนะครับ คนที่ถืออาวุธชิ้นนี้ได้เนี่ยจะต้องเป็นอาชีพ Elementer เท่านั้น ซึ่งในเกมนี้ Elementer เนี่ยมีอยู่ไม่กี่คนมั้ง ก็จะมีเกลด้าทั้งหลาย แล้วก็มี โปโปพุดดิ้งนะ แล้วก็ตัวโคเอนะครับ แล้วก็จะมีตัวละครธาตุดินสามดาวอ่ะ แล้วก็เคมเบล เคมเบล อี พี ที่หนึ่งนะ ถ้าเป็นเคมเบล อี พี ที่สองเนี่ยเป็นเขาเป็นจอมขมังเวทไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูผลของอาวุธกัน ผลของอาวุธชิ้นนี้เนี่ยคือ ถ้าเริ่มการต่อสู้เนี่ยจะเพิ่มแต้มธาตุน้ำไปอีกหนึ่งแต้มนะครับ ก็อย่างที่อธิบายไปนะครับ ก็เอาง่ายๆ สมมุติว่าก่อนเข้าด่านเนี่ยเรามีธาตุน้ำเริ่มต้นสองแต้มนะครับ พอเข้าด่านต่อสู้ปุ๊บ เราจะได้แต้มธาตุน้ำเพิ่มมาอีกหนึ่งแต้มจากอาวุธชิ้นนี้ครับ ประมาณนั้น ซึ่ง ถ้าบวกเต็มสิบแล้วเนี่ย ไอ้แต้มธาตุหนึ่งแต้มเนี่ยจะเป็นสองแต้มแทนนะครับ แล้วก็ถ้าบวกเต็มสิบแล้วเนี่ย เราจะได้ออปชั่นเสริมนะครับ ก็คือ ผู้ที่ถืออาวุธชิ้นนี้อยู่จะทำให้โดนทำให้ตายเบาลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถามว่าจำเป็นต้องอัพไหม เป็นผมผมก็อัพไว้นะ เพราะว่า ไอการที่เรามีแต้มธาตุเริ่มต้นเพิ่มมาในการต่อสู้เนี่ย ถือว่าดีนะ แต่มันเพิ่มแค่ครั้งเดียวเท่านั้น มันไม่ได้เพิ่มทุกครั้งนะ จะเพิ่มแค่ ตอนที่เข้าไปสู้เท่านั้นนะครับ ตอนที่ผมใช้ของเกลด้าฮาโลวีนผมก็อัพนะ เพราะว่ามันจำเป็นต้องมีนะครับ อันนี้ก็เช่นกัน ทีนี้เราก็กลับไปสู่ช่วงเนื้อหาหลักแล้วกัน ด่านที่ผมจะเล่นเนี่ยเป็นด่านสมุดไฟ แปดสิบ นะ เนื่องจากโคเอเนี่ยเป็นตัวละครสาย sup แล้วก็เป็นสายป่วนนะครับ หน้าที่หลักๆของคุณเธอคือป่วนอีกฝ่ายหนึ่ง แล้วถ้าไม่ตายเนี่ยไม่มี damage เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะผ่าเพิ่มไปด้วยนะครับ เพื่อความ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ทีนี้เรามาดูการโจมตีธรรมดากัน การโจมตีธรรมดาเนี่ยมันจะเพิ่ม เป็นการโจมตีเป้าเดี่ยว มีชื่อว่า Smash นะ เมื่อโจมตีไปแล้วจะเพิ่มแต้มธาตุน้ำอีกสองแต้มนะครับ มา
舞台が整ったようだね。
ถ้าเป็นการโจมตีขั้นที่สองเนี่ยจะมีชื่อว่า Beast Smash นะ ก็เป็นการโจมตีเป้าเดี่ยว ผล skill เนี่ย ก็ยังเหมือนเดิมก็คือ เมื่อโจมตีไปแล้วจะเพิ่มธาตุน้ำอีกสองแต้ม เพราะฉะนั้นก็ไม่ตีละกัน ทีนี้เราไปดู skill ที่หนึ่งกัน skill ที่หนึ่งเนี่ย อ่า มีชื่อว่า Misdirection Guard นะ เป็นการโจมตีทุกตัว เมื่อโจมตีไปแล้วจะทำให้อีกฝ่ายเนี่ย ติดสถานะโจมตีแล้วได้ธาตุน้ำแทนนะครับ สอง turn ซึ่งสถานะเนี่ยไม่สามารถขยายเวลาได้นะครับ เผื่อบางคนอาจจะงงเหมือน เหมือนคำอธิบายไป อ่า ก็คือตรงตัวเลย จะทำให้อีกฝ่ายเนี่ย เวลาตีไปอ่ะได้แต้มธาตุน้ำไปแทนนะครับ สมมติว่าผม ยัดเยียด skill นี้ไป
さて、何が出るかな。
แล้วไอตัวธาตุดินเนี่ย มันไปโจมตีใส่ผมใช่ไหม ซึ่งปกติอ่ะตัวโจมตีธาตุดินมันต้องได้ธาตุดินนึกออกไหม แต่ว่าถ้าติดสถานะยัดเยียดธาตุน้ำให้เนี่ย ไอตัวธาตุดินจะได้แต้มธาตุน้ำไปแทนนะครับ ซึ่งจะทำให้ ธาตุดินไม่ได้เพิ่มนะครับ ก็จะประมาณนั้น ต่อมาเนี่ยเป็น อ่า skill ที่สองนะ skill ที่สองมีชื่อว่า Elem Manipulation นะครับ Elem Manipulation เนี่ยเป็น skill โจมตีทุกตัว เมื่อโจมตีไปแล้วจะไปลดแต้มท่าอีกฝ่ายสามแต้ม อ่า เรามาดูกัน
ほら、 One, two, three。
ก็ลดแต้มท่าไปนะ จากหนึ่งเหลือเหลือศูนย์แต้ม ทีนี้เรามาดู skill กัน เอ้ย ถ้าไม่ตาย ถ้าไม่ตายหรือ Elemental Bug ของโคเอเนี่ย มีชื่อว่า Grand Illusion นะครับ เป็นการโจมตีทุกตัวแต่ไม่มี damage นะครับ เมื่อโจมตีไปแล้วจะไปลด buff เสริมทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ทำให้อีกฝ่ายได้แต้มธาตุน้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดพลังป้องกันอีกฝ่าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn ก็คือเอาง่ายๆ สรุปให้ฟังคือ ถ้าไม่ตายเนี่ย เป็นถ้าไม่ตายปีกขาว ก็คือออกตัวไว เมื่อโจมตีไปแล้วเนี่ยจะ ลบล้าง buff เสริมทั้งหมดของอีกฝ่ายหนึ่ง แล้วก็ ทำให้อีกฝ่ายได้แต้มธาตุเนาะ <coughs> ขออภัยทำให้อีกฝ่ายได้แต้มธาตุน้อยลงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจากเดิมสมมุติได้ประมาณหนึ่งแต้มอาจจะได้แค่ ศูนย์จุดห้า แต้มอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ลดพลังป้องกันอีกฝ่าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงตัวเลยนะครับ มาเรามาดูกันว่าเป็นยังไง
仕方ないね。特別だよ。倒れる気はない。アンコールはまたの機会に。
วิธีการเล่นโคเอก็จะประมาณนี้ ก็คือหน้าที่หลักๆของโคเอคือสายป่วนนะครับ ทำให้อีกฝ่ายได้แต้มธาตุลำบากยิ่งขึ้นฮะ ถาม ถ้าถามในมุมมองของผมนะ จริงๆ Elementer หน้าที่หลักๆคือการเพิ่มแต้มธาตุให้เราน่าจะง่ายกว่านะ แต่นั่นแหละเขาก็คงมาดีไซน์ให้มีสายป่วนบ้างนะครับ ถ้าถามว่าตอนโคเอมาใหม่ๆเนี่ยมีคนเล่นเยอะไหม ก็เยอะใช้ได้อยู่นะครับ เยอะเพราะว่ามี skill แปลกๆเนี่ยแหละ
みんなで強くなろうね。
แต่ถ้าถามว่าในปัจจุบันมีคนเล่นไหม ไม่ นะครับ ไม่มีแล้ว เพราะมีตัวที่โกงกว่านั้นเยอะ นี่คือแต่ละร่างของโคเอนะ ก็จะมาเปลี่ยนสายให้ดูแล้วกัน ถ้าเป็นสายรอฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นนักมายากลเต็มตัวมั้ง ส่วนถ้าเป็นทางขวาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นสายลับประมาณนั้น สายเคออสเนี่ยเป็นสายชนะธาตุนะครับ ส่วนสายรอเป็นสายค่าต้านทาน ดาไอสายที่ผมจะเล่นเนี่ยขอเป็นสายนี้แล้วกัน สายรอนะ เพราะว่าผมมีตัวเดียวไง ก็เดี๋ยวค่อยไปเล่นสายเคออสอีกทีหนึ่ง
しっかり鍛えてみんなで強くなろうね。
เรามาดูกันว่า skill จะต่างกันไหมนะ
新しいマジックを試したくてね。音もするよ。
การโจมตีธรรมดาก็น่าจะเหมือนกันทุกร่างนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่อธิบายแล้วกัน ต่อมาเนี่ย skill ที่หนึ่งเป็น Misdirection Card ของสายรอนะ เป็น skill โจมตีทุกตัว เมื่อโจมตีไปแล้วเนี่ย จะทำให้อีกฝ่ายติดสถานะโจมตีแล้วได้แต่ธาตุน้ำสอง turn นะครับ ซึ่งสถานะนี้ไม่สามารถเพิ่มระยะเวลาได้นะครับ ก็คือตรงตรงตัวเลยทำให้ศัตรูเนี่ย สมมุติอีกฝ่ายมีธาตุไฟธาตุดินอย่างเงี้ย ปกติเวลาตีอ่ะสมมุติโน้ตไฟตีมา โน้ตไฟก็จะได้ธาตุไฟเพิ่มมาหนึ่งแต้ม นั่นคือปกติ แต่ถ้าสมมุติโดนยัดเยียดธาตุน้ำไอ้ที่ว่านี้เข้าไปเนี่ย ก็คือตีแล้วได้ธาตุน้ำไปแทนเนี่ย มันจะทำให้อีกฝ่ายเนี่ยไม่ได้ธาตุไฟหรือธาตุดินนะครับ อ่า เรามาดูกัน
カードをめくってのお楽しみさ。
ตายก่อนมั้ง โอเค ก็จะประมาณนี้ ทีนี้เรามาดู skill ที่สอง skill ที่สองเป็น Elimination ของสายรอนะ เป็น skill โจมตีทุกตัว เมื่อโจมตีไปแล้วจะไปลดแต้มธาตุทุกธาตุสองแต้มนะครับ แล้วก็ buff ชนะธาตุอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สอง turn ก็คือ buff ตีจุดอ่อนแรงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือชนะธาตุนั่นแหละ ถ้าในกรณีอย่างเราเนี่ย ตอนนี้ก็คือธาตุน้ำสองตัว มันจะตีธาตุไฟแรงขึ้นนะครับ อ่า ลองดูกัน
種も仕掛けもあるか。
เนี่ยแรงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อมาถ้าไม่ตายเนี่ย เป็น Grand Illusion อ่า ของสายรอนะ เป็น skill โจมตีทุกตัว เป็นปีกขาวก็คือออกตัวไว skill เอ้ย ถ้าไม่ตายนี้เนี่ย อ่า โจมตีไปแล้วจะล้าง buff เสริมอีกฝ่ายทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทำให้อีกฝ่ายได้แต้มธาตุน้อยลงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ turn นะครับ ลดพลังป้องกัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่ turn อันนี้ผมมองว่าระยะเวลามันเพิ่มขึ้นนะ ของเดิมเนี่ยมันแค่สอง turn แต่นี่เป็นสี่ turn เลย แล้วก็พลังป้องกัน ลดพลังป้องกันเนี่ยลด ลดเพิ่มขึ้นเยอะ ของเดิมแค่ ยี่สิบ ของสายรอ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เรามาดูกัน
見逃さないでおくれよ。仕方ないね。特別だよ。見えてるよ。
クライマックスといこうか。またのご来場お待ちしている。
หน้าที่หลักๆของโคเออย่างที่ผมสังเกตเนี่ย ถ้าเป็นของสายรอนะ ก็จะเป็นซับเพิ่มมานิดหนึ่งนะครับ แล้วแต่ว่าถ้าไม่ตายเนี่ยเพิ่มความแรงอย่างเห็นได้ชัดหมายถึงเพิ่มสถานะแรงขึ้นนะครับ คือถ้าไม่ตายไม่มี damage อยู่แล้ว แต่ที่ผมพูดว่าแรงอ่ะหมายถึงว่าสถานะมันเพิ่มความแรงมากขึ้น อ่ะเราขอเปลี่ยน เดี๋ยวผมขอเวลาเปลี่ยนสายนิดนึงแล้วกันนะ นี่คือโคเอสาย Chaos นะ ก็จะพามันทูอิสาย Chaos ไปด้วยแล้วกันนะครับ เรามาดูว่า skill สาย Chaos เนี่ย มันจะแตกต่างกับร่างหลักไหมนะครับ การโจมตีธรรมดาก็เหมือนการทุกร่างนะ ก็ไม่ขออธิบายแล้วกัน ก็คือตีแล้วเพิ่มแต้มธาตุอีกสอง สองแต้มนะ ที่เป็นธาตุน้ำนะครับ
行くよ。
中国どいて。
覚悟はできたかい？
skill ที่หนึ่งเป็น Misdirection Card ของสาย Chaos นะ เมื่อโจมตีไปแล้ว เป็นการโจมตีทุกตัว เมื่อโจมตีไปแล้วจะเป็น skill ปีกขาว ก็คือออกตัวไว จะทำให้อีกฝ่ายติดสถานะโจมตีได้แต่ธาตุน้ำสอง turn นะครับ ซึ่งสถานะนี้เนี่ยไม่สามารถเพิ่มระยะเวลาได้นะครับ ก็มาดูกัน
さあ、お手を拝借。
โอเคตายก่อน แต่หลักการก็เหมือนเดิมก็คือทำให้อีกฝ่ายได้ได้แต่แต้มธาตุน้ำนะครับ แทนที่จะเป็นธาตุประจำตัว ต่อมา skill ที่สองเนี่ยเป็น skill ที่มีชื่อว่า Elem Manipulation นะครับ Elem Manipulation เนี่ยของสาย Chaos นะ เป็น skill โจมตีทุกตัว damage ประมาณ สองร้อยสามสิบ อันนี้แรงกว่าร่างต้น จำได้ว่าร่างต้นประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เอง อ่ะ เมื่อโจมตีไปแล้วจะลดแต้มธาตุอีกฝ่ายทุกทุกธาตุหนึ่งแต้มนะครับ แล้วก็จะเพิ่มโอกาสติดมึนมากขึ้น จนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีโอกาสติดมากสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโอกาสติดเนี่ยขึ้นอยู่กับจำนวนแต้มธาตุของโคเอนะครับ สมมติว่ายิ่งแต้มธาตุมีประมาณ สิบ แต้ม ก็คือมีโอกาสติด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้น อันนี้มีประมาณ เจ็ด ก็น่าจะลดตามส่วนต่างไป ก็ลองดูด้วยกัน
めく世界へ招待しよう。
ตายก่อน <laughs> ตายก่อน แรงเกิน อ่า ไม่เป็นไร ทีนี้เรามาดูถ้าไม่ตายของ อ่า โคเอสาย Chaos กัน ถ้าไม่ตายมีชื่อว่า Grand Illusion ของสาย Chaos นะ เมื่อโจมตีไปแล้วเนี่ย เป็น skill โจม เป็นถ้าไม่ตายโจมตีทุกตัว เมื่อโจมตีไปแล้วเป็น skill ปีก ขาว ก็คือออกตัวไว จะทำให้อีกฝ่ายเนี่ยโดนล้าง buff เสริมทั้งหมดนะครับ พร้อมทำให้อีกฝ่ายเนี่ย อ่า ติดสถานะที่ว่า ทำให้ใช้แต้มธาตุ skill มากขึ้น อันนี้ทุกคนอาจจะงงมันคืออะไร มันก็คือ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โจมตีไปก่อน
仕方ないね。特別だよ。
警告、消えて。
คืออันเนี้ยมันจะเป็น debuff อย่างหนึ่งที่ว่า มันจะไปเพิ่มจำนวนแต้มธาตุ มากขึ้นนะครับ เพิ่มจำนวนแต้มธาตุในการใช้ skill หรือถ้าไม่ตายเนี่ย อ่า เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง สมมุติเหมือน กรณีโคเอโดนะ อ่า อย่างเช่นโคเอโดเนี่ย อาจจะเพิ่ม ดูอย่าง skill ที่หนึ่งก็ได้ skill ที่หนึ่งเนี่ย skill ที่หนึ่งก็จะเป็นสามแต้มใช่ไหม แล้วถ้าเกิดโดนขึ้นมาเนี่ย ก็ อาจจะเป็นสี่แต้มแทน ส่วน skill ที่สองเป็นห้าแต้มแทนเงี้ย ส่วนถ้าไม่ตายก็เป็นหกแต้ม คือเพิ่มจำนวนแต้มธาตุทำให้ใช้งานยากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะบางคนเนี่ย อ่า บางตัวละครเนี่ยจำนวนแต้มธาตุมันใช้เยอะนะครับ ถ้าสมมุติบางตัวเป็นสิบแต้มอย่างเงี้ย แล้วไปเพิ่มจำนวนแต้มธาตุไปอีกเนี่ย เป็นสิบเอ็ด ใช้ทำให้ตายไม่ได้นะครับ อันนี้คือยกตัวอย่างเฉยๆนะ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ย อ่า ส่วนใหญ่แล้วแมตช์แต้มธาตุอ่ะ จะมีการทุกคนสิบเอ็ดแต้มนะ ในเซิร์ฟญี่ปุ่น โอเค เรามาดู ว่าเราจะทำอะไรได้บ้างนะครับ
確実に仕留める。たゆたいまどろむ力よ、ここに。適正個体の殲滅完了。
ก็นี่เป็นวิธีการเล่นโคเอสาย Chaos นะ ก็อย่างที่บอกไปว่าโคเอเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวละคร ที่ซับเรื่องแต้มท่าให้ฝ่ายเรา แต่ว่าไปป่วนแต้มท่าฝ่ายแทนนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปว่า tier ตัวละครในตอนนั้นเนี่ยน่าจะ A น่าจะประมาณ A นะครับ แต่ในปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่าน่าจะ B ด้วยซ้ำนะ ก็อย่างที่ทุกคนรู้อะว่า
全部倒しちゃう。
Elementor ส่วนใหญ่สมัยเนี้ย
待っててね。
คือ เพิ่มแต้มท่าก็หรูแล้วนะครับ แล้วยิ่งสมัยนี้เนี่ยคือ หมายถึงตัวเกม IDOLA ปัจจุบันนะ มันมีตัวละคร limit ที่เพิ่มแต้มท่าโดยตรงอะ่ะ ก็ถือว่าโกงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็น Elementer ด้วยนะ ก็เลยทำให้บทบาท Elementer ดูน้อยลงนะครับ แต่เอาจริงๆเนี่ยบทบาท Elementer ค่อนข้างสำคัญในเกมนะ ค่อนข้างสำคัญในบางบางด่าน challenge หรือว่าบางด่านที่ อ่า อย่างหอคอยกำหนดแต้มธาตุเนี่ย สมมุติว่าอย่างปัจจุบันเป็นหอคอยธาตุน้ำ ถ้าเรามี Elementer ธาตุน้ำเนี่ย ก็จะรู้เลยว่าทำให้เกมง่ายขึ้นนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ